สวัสดีครับทุกท่านผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 67 นะครับ ขณะนี้ทนายอยู่ที่ ภูเก็ตเมื่อบ่ายๆเนี่ยทนายได้ออกไปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับสมมติฐานที่ตำรวจเขาตั้งเป็นข้อสงสัยว่า ในช่วงเวลาที่น้องหายเนี่ยลุงพลไม่สามารถแสดงที่อยู่ได้ชัดเจน แต่คนอื่นเนี่ยในข่ายผู้ต้องสงสัยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาสามารถแสดงที่อยู่ได้ชัดเจนจากสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งทนายก็มองแล้วว่า มันไม่ค่อยถูกต้องนะครับในเรื่องของที่เจ้าพนักงานตำรวจเขาได้สรุปความเห็นลักษณะทำนองนี้ คืออย่างนี้นะครับ ถ้า เรามาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่ ตำรวจเขาบอกว่าน้องหาย 19:11 น.ถึง 9:49 น.แต่ทุกคนก็รู้อยู่ รู้จากสื่อเลยนะครับตั้งแต่ออกมาแรกๆเลยว่า ลุงพลเนี่ยกลับมาถึงบ้าน 9:30 น.เพราะว่าหลังจากที่ป้าแตนจับ GPS เรียบร้อยแล้วก็ดูนาฬิกา ก็คือ 9:22 น.ฝ่ายจะกลับมาถึงบ้านนะครับก็ประมาณ 9:30 น.อันนี้เป็นข้อที่จริงที่ เรารู้กันมาต้องนานแล้ว จากสื่อที่ลงข่าวแรกๆเลยนะครับช่วงนั้นไม่มีการปรุงแต่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามาผ่าเวลาที่ตำรวจเขาตั้งเวลาที่น้องหายออกเป็น2ช่วง 9:11 น.จนถึงลุงพลมาถึงบ้าน ประมาณ 9:30 น.เพราะฉะนั้นเนี่ย20 นาที20 นาทีแรกเนี่ยเกือบ20 นาทีแรก ถ้าน้องหายไปก่อนนั้นล่ะก่อน 9:30 น.ล่ะ ถ้าน้องหายไปก่อน 9:30 น.แสดงว่าลุงพลไม่ได้ข้องเกี่ยวถูกไหมครับ อย่าไปสันนิษฐานหรืออย่าไปพูดถึงว่าถ้าน้องหายก่อน 9 โมงล่ะ ถ้าอันนั้นยิ่งจบใหญ่เลยแต่นี่เรามาเจาะตรงนี้ เจาะในเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตั้งเวลาที่น้องหายเพราะฉะนั้นท่านน้องหายไปในช่วงเวลา 9:11 น.จนถึง 9:30 น.ล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า ก็ไม่ใช่ลุงพลเพราะลุงพลเพิ่งกำลังเดินทางกลับบ้าน แล้วก็มีประจักษ์พยานด้วย นะครับก็คือป้าแตน แล้วก็แยกย้าย จากกลุ่มอื่นมาเช่นพ่อตาแม่ยาย แล้วก็ยังเจอหลายคนที่สวนทางกันในระหว่างที่กลับ นะครับในระหว่างที่สวนยางเพราะฉะนั้นถ้าน้องหายนะครับก่อน 9:30 น.ล่ะ ก็ไม่เกี่ยวกับลุงพลเพราะฉะนั้น ลุงพลจะข้องเกี่ยวในช่วงและเวลาตั้งแต่ 9:30 9:30 นะครับจนถึง 9:49 30 49 ก็คือ19 นาทีถามว่าอย่างที่ทนายพูดเนี่ย ฝ่ายจะอาบน้ำแต่งตัวและประมาณการในเรื่องของเวลาในการเดินทาง ทำไมตำรวจเขาไม่สันนิษฐานว่า น้องชมพู่หายไปก่อน 9:30 ล่ะ ถ้าเกิดหายไปก่อน 9:30 ก็ไม่เกี่ยวกับลุงถูกไหม มันเวลาประมาณเขาเรียกเวลาประมาณแต่เอาสิ่งที่ประมาณเนี่ย นะครับ กลับกลายเป็นว่าลุง ไม่สามารถชี้แจง ที่อยู่ได้ชัดเจนเนื่องจากบุคคลอื่นที่ต้องสงสัยเขาสามารถติดตามได้จากสัญญาณโทรศัพท์ ก็แสดงว่าผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆเนี่ยนะครับอีกกี่คนไม่รู้ จะได้มีการใช้โทรศัพท์ในช่วงเวลาที่น้องหาย แต่อย่าลืมนะเขาใช้โทรศัพท์เขาคุยอะไรกับใครคุยยังไง นะครับอาจจะคุยติดต่อกับคนร้ายหรือเปล่าเราไม่รู้หรือคนร้ายโทรมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพียงแต่เขาอยู่ใน เขตสัญญาณเสา โทรศัพท์แค่นั้นเอง แต่การเคลื่อนไหวในรอบๆสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเคลื่อนไหวกันยังไงเขาอยู่จุดไหนกันแน่รู้เพียงแต่ว่าเวลามีการใช้โทรศัพท์มันจะมุ่งไปที่เสาสัญญาณ แล้วเสาสัญญาณก็จะเป็นคนบอกว่าณวันเวลานี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ได้ใช้ณจุดนี้กี่นาที โอเคครับ เรามาดูความละเอียดของตำรวจ ค้นหากระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ต้องสงสัยทุกๆคน นี่นะครับอย่าลืมนะครับ แต่ ย้อนกลับไปวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงค่ำๆ หลังจากที่น้องหาย มีโทรศัพท์เข้ามานะครับเข้ามา เบอร์ของผู้เสียหาย แล้วผู้เสียหาย ก็ ขับรถออกไปนะครับกับสามีเพื่อ เหมือนกับจะไปรับน้องกลับตามที่คนคนนั้นโทรมา หลังจากนั้นก็ฝากเครื่องโทรศัพท์ไว้ชาร์จแบตก็ยังมีโทรเข้ามาอีก และในระหว่างหลายๆวันรวมทั้งวันเผาศพก็ยังโทรเข้ามาอีกว่านุชอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ โทรเข้ามาไม่ต่ำกว่า3 หรือ 4 ครั้ง คนนี้คือใคร มันจะต้องมีการเชื่อมเบอร์กันอยู่แล้วอย่างใครจะโทรหาทนายก็ต้องมีเบอร์ทนาย ถูกไหมครับอยู่ดีๆเนี่ยจะโทรมาหาทนายโดยที่ไม่มีเบอร์ทนายเป็นไปไม่ได้ ทำไมตำรวจไม่ไปตามชายคนนั้น อย่าบอกว่าเพราะไปเปลี่ยนโทรศัพท์ถึงตามไม่ได้ ไม่เกี่ยวเลยนะครับถ้าคุณจะตามทำไมตามไม่ได้ก็ไปขอซิมเบอร์เดิม เช็คดูก็รู้ว่าใครโทรมาแต่ทำไมไม่ทำแล้วทำไมตรงนี้ถึงไม่ทำ ตรงนี้มันน่าสงสัยน่าสงสัยฝ่าอะไรทั้งสิ้นแต่ทำไมไม่ทำ เพราะชายที่โทรเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะมานัดหมายให้ไปรับ ที่จุดนู้นจุดนี้ไม่ว่าจะเยาะเย้ย ไม่ว่าจะขู่ว่าจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ทำไมไม่ติดตาม ถ้าติดตามตอนนั้นเนี่ยมันก็สิ้นสงสัยไปแล้วไอ้คนที่โทรมานี่มันเป็นใคร มันโทรมามันจะต้องรู้จักกันถูกไหมถึงสามารถโทรเข้ามาในเบอร์ได้อย่างเบอร์ทนายถ้าไม่มีใครรู้จักก็โทรเข้ามาไม่ได้ แล้วเคสเนี่ย ในกรณีน้องหายนี่นะมันข้องเกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิด ดังนั้นคนที่โทรมานี่มันก็ต้องใกล้ชิด อาจจะมีเรื่องกินใจอะไรกันระหว่าง ครอบครัวของน้องกับ ชายคนนี้หรือเปล่า มันถึงรู้เรื่องแล้วก็โทรมาเย็นวันนั้นเลยว่า ให้ไปรับตรงนู้นให้ไปรับตรงนี้ อย่าทำเรื่องเล็กอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ แล้วก็โทรมา เยาะเย้ยที่คนอื่นเขารับโทรศัพท์ ตรงนี้มันน่าสงสัยสุดๆแต่ทำไมถึงไม่สงสัย แล้วทำไมถึงไม่ไป ตรวจสอบให้ชัดเจนว่า คนคนนี้คือใครทั้งที่มันตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้ครับ ง่าย ง่ายกว่าตรวจสอบอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าจับสัญญาณได้อีก เพราะจับสัญญาณได้ก็ต้องมีการใช้โทรศัพท์บางคนอาจจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ก็ได้ในกลุ่มผู้ต้องสงสัยน่ะถ้าไม่ได้ใช้โทรศัพท์เราก็ไม่รู้เขาอยู่จุดไหนเลยนะครับวันนั้นน่ะ ที่จับได้ก็เพราะสัญญาณเสาโทรศัพท์มันฟ้อง มีการใช้โทรศัพท์ และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทนายพูดแล้วทุกคนจะลองอ๋อ หลังจากนั้นเนี่ยนะหลังจากที่เรื่องมันดังแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยลงพื้นที่แล้วเนี่ย วันดีคืนดีคุณแม่ผู้น่ารัก ก็มาโวยวายว่า มีไลน์จาก ผู้ใหญ่ นะครับ ส่งข้อความมาว่าอยากจะให้ช่วยไหม จ่ายเงิน ไม่รู้กี่แสน2 หรือ 4 แสนเนี่ยทนายจำไม่ได้แล้ว แล้ว เขาก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งตำรวจ นะครับคุณรู้สึกว่า ฝ่ายผู้สูญเสียก็ไปที่โรงพัก ไป แจ้งเรื่องนี้แก่ตำรวจหลังจากที่ให้ข่าวแล้วนะครับว่า มันมีไลน์ปรากฏชื่อเลยนะว่าใครซึ่งเป็นผู้ใหญ่ซึ่งเราก็รู้หมายถึงใคร และหลังจากที่ให้ไปแจ้งตำรวจโรงพักแล้วทุกอย่างก็เงียบหายไปทำไม ชายที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ตำรวจเขาถึงไม่ไปเจาะว่ามันตัวจริงตัวปลอม แต่จะตัวจริงตัวปลอมไม่รู้ล่ะมันจะต้องมีการเชื่อมไลน์กัน เชื่อมเบอร์โทรศัพท์กันเพราะโทรศัพท์เนี่ยถ้าโทรถึงกันปุ๊บ เชื่อมเบอร์ปุ๊บเมมชื่อปุ๊บมันก็ขึ้นว่าเป็นไลน์ของใครของใครแล้ว ซึ่งประเด็นนี้มันคาใจ ว่ามันเรื่องอย่างเนี้ย ทำไมมีไลน์ของผู้ใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาปรากฏ ในมือถือของ ยอดคุณแม่ได้ และเป็นไลน์จริงไลน์ปลอมเราไม่รู้ว่าปลอมทำไม เวลาโทรเข้ามาแล้วเมมชื่อมันก็จะปรากฏว่าของใครอยู่แล้ว แล้วมันไปปรากฏชื่อของผู้ใหญ่ทำไมประเด็นนี้ถึงหายสาบสูญไปแล้วมันยิ่งไม่น่าสงสัยใหญ่หรือว่า เรื่องนี้มันมีการ อ้างผู้ยงผู้ใหญ่มาแทรกแซงคดีหรือเปล่า นี่คือ พูดถึงเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ ใช่ไหมมันก็ยังต่อเนื่องอย่างที่ทนายพูดเนี่ยแต่ของลุงเนี่ย แม่แกมีอยู่เครื่องนึง ก็บอกว่าคุณไม่สามารถยืนยันที่อยู่ได้เพราะ คุณไม่สามารถตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์ของคุณได้ก็เขามีอยู่เครื่องนึงก็อยู่กับป้าแตนยังไงตรวจทั้งชาติก็ไม่เจอเพราะเขาไม่ได้ถือโทรศัพท์ ใช่ไหมแต่เรื่องโทรศัพท์ ของเคสอื่นๆ นะครับที่เกิดขึ้นในวันที่11คืนนั้นที่โทรมาแล้วก็โทรมาแล้วก็โทรมาชายที่มา ให้ไปรับนะครับโทรมาเยาะเย้ยและโทรมาบอกว่าอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้จับง่าย รวมทั้งไลน์ที่ปรากฏในมือถือของยอดคุณแม่เนี่ย ทำไมพวกนี้มันง่ายกว่าทำไมไม่ไปอยู่ในข้อสันนิษฐานว่าเนี่ยกลุ่มคนร้ายมันอยู่กลุ่มนี้ ทำไมไม่ไปสันนิษฐานทำไมตำรวจเขาไม่ไปสันนิษฐาน มันก็เลยทำให้ FC ที่ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ข้องใจนะครับข้องใจอย่างที่ทนายข้องใจเพราะเวลาเงื่อนเวลานี่มันเป็นไปไม่ได้และทำไมตำรวจเขาไม่สันนิษฐานว่า ชมพู่หายก่อนลุงพลมาถึงบ้านอย่าลืมนะชมพู่หายก่อนลุงพลมาถึงบ้านเพราะชมพู่บอกว่าหายตั้งแต่ 9:11 แต่ลุงพลมาถึงบ้าน 9:30 เกือบ20นาทีนะครับ19นาทีเหมือนกันนะครับ นี่ก็19นาทีและหลังจากถึงบ้านแล้วก็เป็น 9:49 นาที 30 49ก็19นาทีเหมือนกัน ทำไมมันอยู่ตรงกลางแล้วทำไมมาสันนิษฐานในสิ่งที่เป็นผลร้าย อย่าลืมนะครับคดีอาญาเนี่ยมันต้อง ถ้าไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนจะ สันนิษฐานในเรื่องของเป็นผลร้ายกับจำเลยเนี่ยมันปกติมันก็ขัดนะครับแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ในการสืบสวนสอบสวน ทั้งๆที่ดูเงื่อนเวลานี่มันไม่ใช่ แต่ รวมๆแล้วก็ มองว่าใช่โดยที่ไม่ได้พิจารณาถึงองค์ประกอบพวกนี้เลยและสิ่งที่ควรจะ สืบสวนสอบสวนให้ชัดเจน ในเรื่องโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาในคืนวันที่11หายอดคุณแม่ไลน์ที่ปรากฏชัดเจนว่า มีการเชื่อมเข้ามาอ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มาเรียกร้องเงินนะครับทำไมทั้งหมดเนี่ย มันจึงไม่มีการเปิดเผยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มสอง ไอ้กลุ่มพวกนี้ มันก็เลยทำให้ FC ที่ติดตามเรื่องนี้มาเนี่ย คาใจมาตลอดแล้วก็ยังมองว่า ลุงเนี่ย น่าจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริง นี่ครับโอเคครับประเด็นอย่างนี้ คิดว่าที่ทนายเอามาพูดเนี่ย แม้จะเป็นประเด็นเล็กนะครับ ประเด็นเล็กเนี่ย ถ้าสู้กันจริงๆนะไอ้ประเด็นเล็กๆเนี่ยคือประเด็นใหญ่เลยนะครับถ้าสู้นะครับ มันเห็นเลยนะครับเห็นเลยว่าใช่เว้ย สิ่งที่ทนายพูดมานี่มันใช่ เอาละครับแต่ใครจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดีเปล่าก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของทนายว่าสงสัยทำไมตำรวจเขาถึงไม่เจาะพวกนี้ให้ชัดเจนแค่นั้นเองแล้วนำข้อสงสัยเนี่ยมาพูดคุย เพื่อ ให้พวกเราที่ติดตามเรื่องนี้มานี่นะครับ ไปพิจารณา กันต่อไปว่า แม้ว่าจะศาลจะพิพากษายังไงเราไม่รู้ แต่ในความรู้สึกของพวกเราคือ ลุงเนี่ย ไม่น่าจะใช่ คนร้ายในคดีนี้ครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้ข้องเกี่ยวกับในกระบวนการศาลนะครับแต่ข้องเกี่ยวกับความเห็น โต้แย้งในเรื่องของกระบวนการสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจแค่นั้นเองขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ